สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เรามาทำน้ำยาล้างจานกันนะคะ เป็นน้ำยาล้างจานจากมะกรูดค่ะ นี่ค่ะ มะกรูดเรามีเยอะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำยาล้างจานกัน ไปเลยค่ะ ส่วนผสมก็มีไม่เยอะค่ะ มีมะกรูด เกลือ N70 แล้วก็น้ำสะอาดค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มจากการล้างมะกรูดแล้วมาหั่นกันนะคะ สูตรนี้เราจะใช้ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นมะกรูดออกเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ แล้วนำไปต้มค่ะ แล้วเอาน้ำที่ต้มมาทำเป็นน้ำยาล้างจานค่ะเพื่อนๆ มะกรูดเป็นกรดผลไม้จากธรรมชาติที่มีรสเปรี้ยว จึงสามารถชำระล้างคราบไขมันได้ดีทีเดียวค่ะ เหมาะกับการนำมาทำน้ำยาล้างจานอย่างมากเลยค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มะกรูด 1 กิโลก็ได้ประมาณนี้เลยค่ะ 1 กะละมังใหญ่ๆเลย เดี๋ยวเรานำไปต้มกันเลยค่ะ ก็จะใส่น้ำและใส่มะกรูดลงไปแบบนี้ ให้น้ำท่วมมะกรูดประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ จากนั้นก็ปิดฝารอให้เดือด ก็จะต้มไว้ประมาณ 30 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้ก็ครบ 30 นาทีแล้วนะคะ กลิ่นมะกรูดหอมไปทั่วบ้านเลยค่ะเพื่อนๆ สีของมะกรูดเขาจะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเหลืองแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดเตากันเลยนะคะ ก็จะพักให้เขาคลายความร้อนนิดนึง แล้วเราจะมากรองเอาแต่น้ำกันค่ะนี่เลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราได้น้ำมะกรูดแล้ว เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ไปผสมกันเลยค่ะ เริ่มจาก N70 ใส่ลงไปเลยค่ะ N70 เป็นสารชำระล้างหรือทำความสะอาด หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหัวเชื้อแชมพูหรือสบู่เหลวนั่นเองค่ะ ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะเพื่อนๆ สามารถซื้อได้จากช้อปปิ้งออนไลน์นะคะตามด้วยเกลือค่ะ เกลือจะใช้อยู่ที่ 4 ถุงนะคะ ถุงหนึ่งก็100 กรัมค่ะ เป็นเกลือแกงนี่แหละค่ะ เกลือจะช่วยให้เกิดฟองเร็วขึ้น และมีความหนืดเหนียวนั่นเองค่ะ จากนั้นเราจะคนให้เข้ากัน โดยทยอยใส่น้ำลงไปทีละนิดค่ะ ถ้าใส่น้ำลงไปมากๆเลย จะทำให้ N70 ละลายยากค่ะ ตอนนี้ N70 กับเกลือก็ละลายเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมะกรูดลงไปได้เลยนะคะ ระหว่างเทน้ำมะกรูดต้องคนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ต้องช่วยกัน2คนค่ะ วันนี้ลูกชายมาช่วยเป็นกิจกรรมในครอบครัวเลยทีเดียวค่ะ ต้องคนผสมให้เข้ากันไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ถ้าเมื่อยก็ผัดกันค่ะ ทยอยเติมน้ำลงไปให้ครบ 6 ลิตรนะคะ ตอนนี้ก็เข้ากันดีแล้ว จะมีความข้นหนืดนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่สีผสมอาหารลงไป เพื่อให้เพิ่มสีสันค่ะ หรือเพื่อนๆจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใส่ก็จะได้สีออกเหลืองๆนวลๆค่ะ อันนี้พอดีที่บ้านมีสีผสมอาหารสีเขียวอยู่แล้วก็เลยอยากจะใช้ค่ะ สำหรับกลิ่นไม่ต้องแต่งกลิ่นเพิ่มเลยนะคะ เพราะว่ามะกรูดเขามีความหอมของมะกรูดอยู่แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ฟองเขายุบตัวลง แล้วเรามากรอกใส่ขวดกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ฟองเขายุบหมดแล้ว และมีความข้นหนืดมากเลย เดี๋ยวเราไปกรอกใส่ขวดกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ น้ำยาล้างจานสูตรมะกรูด ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ส่วนผสมก็มีน้อยมากเลย มีมะกรูด มีเกลือ N70 แล้วก็น้ำสะอาดเท่านั้นเอง และสามารถเป็นกิจกรรมในครอบครัวได้อีกด้วยนะคะ เพราะต้องช่วยกันคนส่วนผสมค่ะ และช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัวได้อีกเยอะเลยค่ะ ทำ1สูตรก็จะได้น้ำยาล้างจานถึง 8 ลิตรเลยทีเดียวค่ะ ใช้ได้หลายเดือนเลย เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ช่วงนี้มะกรูดเยอะมากและราคาไม่แพง ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ